เอาแล้วก็สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องซันจิทีวีด้วยนะครับผม แล้ววันนี้ก็อยู่ในเกมที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีอย่าง Dead by Daylight ซึ่ง เหมือนว่าจะมีตัวละครใหม่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็ไม่รู้ว่านานหรือยังแต่ผมเพิ่งเข้ามาเห็นน่ะ ก็เลย เข้ามาเล่นภายในวันนี้ โอเค เราเจอห้องกันแล้วนะฮะ ตอนนี้ อันนี้คือ Dead by มันเจอห้องเร็วกว่าปกติป่ะ ทำไมเหมือนมีแต่คนแต่ไม่มีฆาตกร
ฆาตกรออกเมื่อกี้
<laughs> ยังไม่ทันเล่นเลยอ่ะ
สั่นกลัวไงเจอลีออนสองคน
<laughs> ยังไม่ทันเล่นเลยอ่ะ อะไรอ่ะไอมาแล้วฆาตกรมาแล้วโอ้หวังว่าเราจะได้เจอตัวใหม่กันในตาแรกของเกมเลยนะครับ
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อย ก็ขอให้ทุกคน enjoy ครับผม เผื่อเสียงเกมดังไปเดี๋ยวผมลดให้ เฮียอย่าวิ่งดิ มันรู้
ฆาตกรเป็นใคร โอ้เจอซันแล้ว
ปั่นเครื่องอยู่ มา มีเครื่องอยู่ข้างหลัง
โอเค
โอ้ยแม่นมาก
โอ้ยมีคนปั่น
ไม่ได้เล่นนาน
สี่คน อ้าวสามแล้ว
ฟังเสียง โอ้ย
ไม่ตัวเลยเอา
มาข้างหลังข้างหลังข้างหลังบอล
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย โอ้แย่ละ จุกเอง
โดนไล่แล้ว
ไม่ต้องกลัวจุกเอง ไม่ พับเลยอุ้ย เอ้ยเลิกแล้วปอน <laughs> ฝีมือไม่ตกอ่ะ เราเจอเป็นพี่เลื่อยอ่ะ
เลื่อยเลื่อยสอง เฮ้ยเลื่อยหนึ่งดิ อีกตัวหนึ่งอ่ะ
เอาอีกแล้ว
เอ้าโดนแล้ว
แย่แล้ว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  ว้าเฮ้ยจะทำไม้ให้หน่อย ไม่ทันแล้วเพื่อนแกะโทเทมอยู่
ทำโลโก้ไม่ทัน
ขึ้นเสา ต้องแฝงเป็นหมูเลย โอ้ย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 เพื่อนฆ่ากู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันไล่ไปต่อ รอดแล้วช่วยหน่อย
เอาวะ
โอเคขอบคุณมาก เอาละ เสร็จแล้ว
เหลือเครื่องเดียว
เฮ้ยมาแล้วเจอเลย
เฮ้ย
ทำไมมันอยู่กับเสียงอยู่ใกล้จัง
นั่นดิ อะไรตรงนี้ไม้เยอะ
ไอ้เยอะเหรอแถวเนี้ยไม่เห็นมีนะ
ไม่เปิดเขาเห็นไม้ เฮ้ยมีเพื่อนวิ่งมา
ไปปั่น3คน รวดเร็วไว้ตาแรกมันจบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เออมันเร็วไปนะ
มาละมาแล้วมาแล้ว หายไปแล้ว ตูอยู่2ฝั่งไปฝั่งนู้นดีกว่า
เสียงหัวใจยังเต้นอยู่วะ
เฮ้ยฝั่งนี้ไม่มีเสียงหัวใจเลย เข้าตู้ แอบ
เอาเพื่อนเปิดประตูอยู่อีกฝั่งนึง
มาฝั่งเราแล้ว
เอาลีออนด้วย
แอบอยู่ โอ้ยไม่เห็นไม่รู้ เปิดประตู ออกได้ยัง
ได้แล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
ตาแรกโคตรเอา
ตานี่มันไล่นะ
โอเค เอาละเข้าสู่กันในเกมถัดมานะครับผมตอนนี้ โอ้อะไรวะนะ
มอบแต้มเลือด
อุ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรอะ The Dredge ตัวใหม่หรือเปล่าอะนี่ตัวใหม่หรือเปล่าอะ
ตัวใหม่ปะเนี่ย
โอ้ยได้เจอตัวใหม่แล้วเหรอ
อุ้ย พูด อยากเจอตัวใหม่ก็ มาเลย
ขอมาจัดให้ อ้าวปอนเดดบายหลุด
อ้าว
ฮ่าฮ่าเข้ามาในเกมแล้วฮ่าฮ่า อยู่ในเกม ที่มี เวสเกอร์ เครื่องอยู่ไหนอ่ะ อ๋อมีเครื่องอยู่ข้างในนี้ด้วย มันโคตรมืดเลยอะแมปอะทำไมมันมืดได้ขนาดเนี้ย ไม่คิดจะติดไฟหน่อยเหรอ
เฮ้ยมันอยู่เขามัน วิ่งไปทางนู้นแล้ว
วู้ฮู้ ปอนปอนปอนมันจะเบียดกูปอนมันจะเบียดกูปอนมันจะเบียดกู
ทำไมวะ
มันจะเบียดกูแล้วมันจะเบียดกูแล้ว เฮ้ยมันเบียดใครอ้าวไม่โดนเบียดแล้วไปดีกว่า <laughs> โอ้เกือบโดนมันเบียดแล้วปอน
เออมันจะเบียดเอง
เออมันจะเบียดกู
เอาลีออน
เอาลีออนโดนเบียดเห็นหน้าติดเชื้อเลย มาถึงใกล้ขึ้นเรื่อยๆเสียง
ไล่ลีออนอยู่นะหรือ เอาเลือกไล่แล้ว
อะไรอยู่
เอา ลีออน อุ้ย โอ้เพื่อนโดนแขวนแล้วร้อง
ตั้งกับดัก
อุ้ยล็อกเครื่อง
โอ้ยล็อกเครื่องด้วยเหรอ
โหดไปเปล่า
ช่วยลีออนเอง ออกมานี่คุณตำรวจเอา ไม่ล็อกละเอาล็อกแป๊บเดียวเองเหรอ มันปั่นนานจัง ปอมันเจอกูแล้วปอมันเจอกูแล้ว ปอนกูจะโดนมันเบียดโอ้กูโดนมันสับ แย่ละ
สับเลย
มันเบียดแล้ว โอ้กูไกลยังเลย เอาไปไหนแล้วอ่ะ
เอา ตีเองแล้วก็ไปเนี่ยนะ
ไปโดนตาบอด โดนระเบิดแสง จากแฟลช ไม่ได้โดนเบียดเหรอ
โดนเบียด เฮ้
เฮ้ยมันมีกระทืบแรงด้วยแน่ๆเลยอ่ะทำไม เรื่องนี้หายเยอะ
โอ้เสียงอยู่ใกล้
ได้แล้ว เรื่อง แย่แล้วเหมือนมันจะมาทางนี้เลย
เอดาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยนึกว่ามันเห็น มันไม่เห็น
เอ้าเอดาวิ่งหนี
ไล่ล่า
จะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว เหลือเครื่องสุดท้าย เอ้า
ทำไมส่องไฟไม่ได้อ่ะ มันส่องไฟไม่ได้
กันบอดเหรอ
เฮ้ยมันใส่แว่นกันแดดเฮ้ยมันใส่แว่นกันแดดมันส่องไฟไม่ได้
เอาแล้วมันไล่แล้ว
ไอ้ขี้โกง
เฮ้ย
มาช่วยเองบอลไม่ต้องกลัว
อุ้ย
โดนไล่ต่อไปหนุ่ม
โอ้
นี่มาช่วยแล้ว
โอ้ย
ไปไปไป
อุ้ยโอ้ มันพูดอะไรวะเนี่ยอุ้มแล้วพูดเนี่ยพูดมากจังวะ
โอ้ยมันขึ้นที่สูงเลยเหรอ
เอาเบาๆ โอ้จะเต็มแล้ว
ไม่ต้องห่วงอยู่ใกล้ๆนี่แหละไม่ไปไหนหรอกวิ่งไปแล้ว
อ๋อมันมีจะงอย ใครหมอบอยู่
มาแล้ว
โอ้ย
ตรงนี้ไม่มีไม้นะ ฮิวตรงนี้จริงเหรอ
แป๊บนึงขอ โอ้ย
เอาไม่นี่ก่อนนะ มาแล้วนะ เฮ้ยฮิวโคตรเร็วเลยดูดิ เราจะไปปั่นเครื่องกันได้หรือยังไง
เร็วมาก เครื่องสุดท้ายอยู่ไหน
ไม่รู้หาไม่เจอ โอ้ยเอด้าโดนเบียดไม่พักเลยดูดิ
หืม พุ่งเข้าไป เฮ้ย
ด้าโดนเบียดประตูอยู่ไหนบ้างอ่ะ โอ้ ประตูไกลดีกว่า
โอเคเอ้า
โอเคเอด้าลง
ไม่ต้องห่วงนะ
ช่วยเพื่อนใช่ไหม สรุปเราจะช่วยเพื่อนใช่ไหม
ใช่ช่วย มองทุกมุมเลย เอดาจะตายแล้ว อ๋อวิ่งเขต
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว โอ้ดิ
ด้าจุกอีกแล้ว
เฮ้ยมันไล่เอดาอีกแล้วอะเดี๋ยววันเดี๋ยวเปิด100%เลย
เอด้าปิดตายากเปิดประตู บัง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 
ไม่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 บังบังอุ้ยเอ้า เฮ้ย เออ
อ๋อ
จบแล้ว
นึกว่าตาย เอ้ยชนะโว้ย เอาล่ะสำหรับคลิปในวันนี้ ก็ขอให้ทุกคน enjoy กับการดูคลิปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย